I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal.
โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทีไบเกอร์ทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับต้นทีไบเกอร์นะฮะ กับรถคันใหม่ของเราก็คือเจ้า Forza สามร้อย นะครับ ตอนนี้ได้ขาย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันที่หลังครับว่าทำไมถึงตัดสินใจขาย หกห้าศูนย์ แล้วเปลี่ยนมาใช้ Forza สามร้อย เอ๊ะทำไมถึงไม่ใช้ X-Max นะครับ โอเคก็เดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่พระรามสองฮะ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ ร้านผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้ว แต่ว่าเป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลที่ญี่ปุ่นมีเยอะมาก สาขาเขาเยอะมากเลย แล้วก็มีที่ไทยด้วย แต่ว่าต้องไปกินที่สุขุมวิท ก็เดี๋ยวเราจะพาเจ้า Forza สามร้อย ตัวนี้แหละ ไปพิสูจน์กันว่ามันสามารถ ขับขี่ในเมืองแบบว่า ได้สะดวกแค่ไหนฮะ ในสุขุมวิทก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ สำหรับอัตราเร่งถ้าให้ตอบเร็วๆ จริงๆ มันก็ค่อนข้างที่จะ เพียงพอกับการใช้งานในเมือง แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเร็วปูดปาร์ตเท่ากับทาง Yamaha X-Max นะครับ ก็ สบายๆขี่ ก็การวางขาก็จะประมาณนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะ control ง่ายครับ แล้วยิ่ง เราขับ หกห้าศูนย์ มาก่อน มันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากกว่านี้ พอมาขี่ตัวนี้มันก็ค่อนข้างแบบเออง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ลดซีซีลงมา พอพูดแล้วก็ เศร้าใจหน่อยๆ <laughs> ก็สำหรับบางคนนะที่ขี่เป็นมอเตอร์ไซค์เล็กแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นอ่า big scooter อย่างเจ้า Forza หรือว่า X-Max ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ ด้วยรถมันค่อนข้างหนักแล้วก็น้ำหนักทิ้งมาด้านหน้า ถ้าสมมติว่าไม่ระวังอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่จะเลี้ยวแล้วก็พับแล้วก็ล้มไปได้นะล้มแปะได้นะครับ อันนี้เห็นเพื่อนๆในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างประสบปัญหานี้นะครับ อ้อแล้วก็อีกเรื่อง เจ้าเนี่ยมีปัญหานิดนึงก็คือความกระด้างนะ อันนี้ จากความรู้สึกเลยคือมันรู้สึกขี่ว่ามันค่อนข้างกระด้างหน่อย Forza สามร้อย เนี่ย มันกระด้างกระด้างอะครับ อาจจะต้องปรับโช้คหน้าไปอัปเกรดนะ หรือไม่ก็เปลี่ยนโช้คหลังหน่อยอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคละ ส่วนอัตราเร่งอันนี้ผมจะ เฉยๆนะ รู้สึกว่าแค่นี้ก็เพียงพอกับการใช้งานละ คือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องแบบ เร็วปี๊ดป๊าดอะไรมากมาย เพราะว่าคันนี้ก็ตั้งใจแล้วว่าออกมาก็คงแบบเน้นเป็นแบบ สายเดินทางมากกว่าขี่ชิวๆในเมือง ไปหาอะไรกินกินนมอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวจะลองขี่ดูนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำความเร็วได้หรือเปล่าให้เพื่อนๆได้ดูได้หรือเปล่านะ ก็จะขี่ตามปกติก่อนนะครับ ส่วนจะมาจับเวลากันก็เดี๋ยวไว้ part อี พี หลังจากนี้แล้วกันนะครับ โอเค ไปกันครับ วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะ เยอะเลย ฝั่งนี้ ฝั่งเข้าเมือง น่าจะกลับจากต่างจังหวัดกัน โอ้โห กระแทกครับ วันนี้ซ้อนสองนะ โอเคก็เดี๋ยววาร์ปเข้าสุขุมวิทเลยแล้วกันเนาะ ถึงแล้วนะครับ แยกอโศก เรากำลังจะเลี้ยวเข้าสุขุมวิท เดี๋ยวเราจะไปทางเอ่อ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ ร้านอยู่แถวๆนั้น จำซอยไม่ค่อยได้ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวดูซ้ายมือเอา เห็นว่าซอยอยู่ใกล้ๆ ซอยอยู่ถึงก่อน อ่า เมื่อกี้ขี่มาก็เรื่อยๆครับ มีทำทางบ้างแต่ก็ มาได้ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ไปกันครับ โอเค รถไม่ค่อยติด ดีนะรถไม่ค่อยติดมาก เออ นั่นมีปั่นจักรยานด้วย โอ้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 สุดยอดเลยลูกพี่ อืม เราไม่น่าจะเจอ pit start ใช่ไหม ใช่ข้างหน้าไหมครับ ไม่น่าจะใช่นะ ข้างหน้าน่าจะเพิ่ง เอ็มพอเทียป่ะ ไม่แน่ใจ เฮ้ย หรือว่าเลยแล้ววะ
มานี้ วิลล่าไง
เอาเลยแล้วดิ
เออ
โอ้เราก็ไม่บอก
ขวา
เข้าตรงนี้ได้ป่าวะ ไม่แน่ใจอ่ะ เหมือนจะได้นะ
น่าจะได้
โอเคครับ เข้ามาแล้ว ตรง บี ที เอส พร้อมพงษ์ทางออกที่ห้านะ สังเกตวิลล่ามาร์เก็ตครับ ก็แถวนี้จะเป็นโซนร้านอาหาร เดี๋ยวดูกัน จำชื่อร้านไม่ได้ด้วย จะเข้านี่เลย ชิบหาย โทษนะครับ อ่า ร้านนี้แหละ อุนะโตโตะ ลง จอดไหนได้ จอดนี้แล้วกัน โอเค ก็